สวัสดีวันอังคารที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้น ตลอดจนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง การส่องกราฟหุ้นและข้อมูลพื้นฐาน Fundamental ของหุ้นรายตัว ข้อมูลที่ปรากฏในช่อง YouTube มีบันทึกโดยละเอียดอยู่ใน Facebook กลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies โดยทุกท่านสามารถเข้าไปส่องดูได้ ทั้งนี้โดยการกดลิงก์เข้ากลุ่มซึ่งอยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิป หากท่านใดชอบคลิปวิดีโอ สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Follow กันได้นะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ออกมานำเสนอสู่สาธารณะ ในช่วงนี้เราไปอัปเดต Set Index ก่อนจะไปส่องกราฟหุ้นและ Fundamental ข้อมูลพื้นฐานของหุ้นรายตัวกันนะครับ Set Index ประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เซ็ตปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหกจุดสี่หก จุด ปิดติดลบไป แปดจุดสองสอง จุด คิดเป็นติดลบ ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าซื้อขายก็ยังคงเบาบางนะครับ ไม่ถึง สี่หมื่น ล้านบาท มูลค่าซื้อขายสุทธิ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายย่อยซื้อไปสุทธิ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบจุดเก้าหก ล้านบาท ต่างชาติขายออกมา เจ็ดร้อยห้าสิบหกจุดห้าหนึ่ง ล้านบาท โบรกเกอร์ขาย สองร้อยเก้าสิบสี่จุดศูนย์ห้า ล้านบาท และกองทุนขาย สองร้อยเจ็ดสิบจุดสี่ศูนย์ ล้านบาท ในภาพรวมของทั้งตลาดมีหุ้นที่ปิดเป็นบวกเพียง สาม ตัวเท่านั้น ได้แก่หุ้นเดลต้า Advance และ โอ เค เจ และมีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท เพียง ห้า หลักทรัพย์ ได้แก่ เดลต้า บี เอส ซี พี โอ ดับเบิลยู เอช เอ และ Advance โดยใน ห้า ตัวนี้อยู่ในฝั่งลบซะสามตัว ได้แก่ บี เอส ซี พี โอ และ ดับเบิลยู เอช เอ โดยมี บี ดี เอ็ม เอส และหุ้น True แล้วก็มีหุ้นที่โดดเด่นติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Gain โดยมีหุ้น โอ เค เจ มีมูลค่าซื้อขายสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท โอ เค เจ ปิดบวกไป แปดเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้น หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ ขึ้นมายืนราคาอยู่ที่ สิบห้าบาทสี่สิบ สตางค์ หุ้นแจ๊สปิดบวกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้น สิบสอง สตางค์ ราคาอยู่ที่ สองบาทสามสิบแปด สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สามร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท หุ้น พี ซี อี ปิดบวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้น สิบสอง สตางค์ ราคายืนอยู่ที่ สองบาทเก้าสิบแปด สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท หุ้น วี แอล ปิดราคาเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้นมา สามสิบสี่ สตางค์ ขึ้นมายืนราคาที่ หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านบาท หุ้น วี แอล ก็มีสตอรี่ โดยมีบริษัท พี เอส แอล จะเข้ามาซื้อทำ Tender Offer หุ้นโมโน ปิดบวกไป สิบเอ็ เปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้น สิบแปด สตางค์ ราคาขึ้นมายืนที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยสาม ล้านบาท หุ้น อี โฟร์ แอล เป็นหุ้นขนาดจิ๋ว แต่ราคาพุ่งหลายวันติดต่อกันแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ก็ปิดบวกไป เก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมายืนราคาอยู่ที่ ยี่สิบสาม สตางค์ มูลค่าซื้อขาย เจ็ด ล้านบาท ทางฝั่ง ทเวนตี้ Top Loss ตัวที่ติดลบมากที่สุด ได้แก่หุ้นสาลี ปิดติดลบไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ราคาร่วงลงมา เจ็ด สตางค์ ลงมายืนราคาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สาม ล้านบาท หุ้น JPARK ติดลบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ราคาร่วงลงมา หนึ่ง บาท ปิดราคาที่ เจ็ด บาท มูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท หุ้นมากุโระ ปิดติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ร่วงลงมา สองบาทยี่สิบ สตางค์ ลงมายืนที่ สิบเจ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท หุ้น เอ็กซ์ พี จี ติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ราคาร่วงลงมา สิบ สตางค์ ยืนราคาอยู่ที่ แปดสิบแปด สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาท หุ้น เอส ที เอ ปิดติดลบไป เก้าเปอร์เซ็นต์ ร่วงลงมา สอง บาท ยืนราคาอยู่ที่ สิบเก้าบาทสามสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท ในภาพรวมมีหุ้นที่ติดเข้ามาใน Volume Alert เป็น Volume Alert ในเชิงบวก สาม ตัวแรกได้แก่หุ้น ซี เอส เอส ปิดบวกขึ้นไป สิบ สตางค์ ขึ้นมายืนที่ เก้าสิบหก สตางค์ มีปริมาณการซื้อขาย ยี่สิบสาม ล้านหุ้น หุ้น วี แอล ได้กล่าวถึงไปแล้วนะครับในตอนต้น ปริมาณการซื้อขาย หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านหุ้น หุ้นโมโนซื้อขายกันที่ ห้าสิบเก้า ล้านหุ้น ส่วน Volume Alert ในเชิงลบ สาม ตัวแรกได้แก่หุ้น เอส ที จี ที วา อัพ และ บี เอ ส่วน Impact ในเชิงบวก ตัวพระเอกก็ยังได้แก่หุ้น Delta ถัดลงมาก็ได้แก่ Advance และ ซี พี เอ็น Impact ในเชิงลบได้แก่หุ้น กัฟ พี ที ที และ ซี พี ออล วันนี้เรามาส่องหุ้นที่เด่นที่สุดใน ทเวนตี้ Top Gain หุ้นตัวนั้นก็ได้แก่หุ้น วี แอล หุ้น วี แอล ก็มี story ข้อมูลเดิมของหุ้น วี แอล เป็นข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วี แอล จอดซื้อเรือใหม่ ต้นปีหน้า ขยายเส้นทางแดนมังกร เป็นข่าวจากทันหุ้น ดอทคอม ในช่วงนี้ราคาของหุ้น วี แอล ก็ยังไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับ ข่าวล่าสุดที่ฮือฮา ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี เอส แอล ให้บงกช โฮลดิ้งส์ ตั้งโต๊ะเทนเดอร์หุ้น วี แอล ทั้งหมดที่ราคา หนึ่งบาทยี่สิบสี่ สตางค์ ทั้งนี้ไม่ใช่เพื่อการเพิกถอน ก็ส่งผลให้ตลาดหลักทรัพย์ปรับราคา ceiling ราคาฟลอร์ของหุ้น วี แอล หลังจาก พี เอส แอล กำหนด tender ที่ราคา หนึ่งบาทยี่สิบสี่ สตางค์ต่อหุ้น เป็นการทำ tender ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ว่าผู้บริหารของ วี แอล ปฏิเสธไม่รู้เห็นธุรกรรมดังกล่าว ส่วนข้อมูลของตลาดหลักทรัพย์ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที หัวข้อข่าวการยื่นคำเสนอซื้อหลักทรัพย์แบบ สองร้อยสี่สิบเจ็ดขีดสี่ ของบริษัท วี แอล Enterprise จำกัดมหาชน บริษัทที่ถูกทำคำเสนอซื้อก็คือบริษัท วี แอล ส่วนผู้ทำคำเสนอซื้อคือบริษัทบงกชโฮลดิ้งส์ คำเสนอซื้อตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีราคาเสนอซื้อ หนึ่งบาทยี่สิบสี่ สตางค์ การทำคำเสนอซื้อไม่ใช่เพื่อการเพิกถอน วันที่ชำระราคาหลักทรัพย์ที่เสนอซื้อ คือวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวแทนการรับซื้อคือบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด พอเปิดตลาดในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ก็คือเมื่อวานนี้ ราคาหุ้น วี แอล ก็เปิดโด่งเลยนะครับ เปิดราคาที่ หนึ่งบาทยี่สิบสี่ สตางค์ แต่ก็รูดถอยลงมาถึง หนึ่งบาทเก้า สตางค์ แต่ก็มีแรงซื้อกลับคืนขึ้นไป ปิดราคาที่ หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์ จริงๆหุ้น วี แอล ก็อยู่ในทิศทางขาลงนะครับ เมื่อวันพฤหัสและวันศุกร์ที่ผ่านมา ราคาก็หลุดแนวรับสำคัญ ลงมาต่ำสุดที่ แปดสิบสอง สตางค์ แต่ในช่วงท้ายตลาดก็มีการดึงคืนขึ้นไปหนึ่งช่อง หุ้น วี แอล ก็ปิดราคาที่ แปดสิบสาม สตางค์ วันนี้ก็มาลุ้นกันนะครับ หุ้น วี แอล จะไปถึงไหน ราคาทำ tender อยู่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบสี่ สตางค์ ก็คงมีการเล่นเทรดเก็งกำไรกันละครับ แต่การประกาศทำ tender ก็อาจจะล้มดีลได้ เรื่องหุ้นไม่มีอะไรแน่นอน ถ้ามีเหตุการณ์ที่ไม่ตรงตามเป้าหมาย ดีลก็มีสิทธิ์ที่จะล้มได้ตลอดเวลา คราวนี้มาดูหุ้นที่อยู่ในขาลง อยู่ในฝั่งที่ติดเข้ามาใน twenty Top Loss หุ้นสาลี สาลีอินดัสทรี หุ้นสาลีเข้าตลาด โดยตั้งราคา ไอ พี โอ ไว้ที่ สองบาทแปดสิบเก้า สตางค์ แต่เข้าตลาดแล้วก็เปิดต่ำ ลงมาทำราคาต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ สตางค์ ทำราคาเหนือกว่าราคาจอง ขึ้นไปทำ all time high ไว้ที่ สามบาทหนึ่ง สตางค์ จากนั้นก็ราคาหลุดจอง ปัจจุบันหุ้นยืนราคาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด สตางค์ ภาพกราฟนี้ก็เป็นภาพกราฟใน time frame quarter ส่วนภาพใน time frame month เราจะเห็นว่าตั้งแต่ทำราคา all time high ไว้ ราคาก็ทำ high ต่ำลงมาเรื่อยๆ low ก็ต่ำลงต่ำลง ต่ำสุดในช่วงสถานการณ์โควิดอยู่ที่ ห้าสิบหก สตางค์ ปัจจุบันก็หลุดแนวรับนี้ไปแล้ว หลุดแนวรับนี้มาได้หลายเดือน ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Week หุ้นหลุดแนวรับ ห้าสิบหก สตางค์ ในช่วงหลังจากประกาศงบการเงิน ไตรมาสที่หนึ่ง มาดูละเอียดใน Time Frame Day นะครับ ราคาหุ้นหลุดแนวรับ ห้าสิบเจ็ด และ ห้าสิบหก สตางค์ ช่วงนี้ก็ตรงกับช่วงกลางเดือนต่อปลายเดือนมิถุนายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็มาทำ low ต่ำสุดอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด สตางค์ในช่วงกลางเดือนสิงหาคม ซึ่งตรงกับในช่วงของการประกาศงบไตรมาสที่สอง แต่ก็หลุดราคานี้มาเพียงแวบเดียว แล้วเด้งกลับคืนไป แล้วก็ทำราคา sideway อยู่บริเวณราคา สี่สิบห้า สตางค์ จากนั้นเด้ง rebound กลับตัวขึ้นไปชนแนวต้าน ห้าสิบหก สตางค์และ ห้าสิบเจ็ด สตางค์ ไม่สามารถผ่านไปได้ สวิงกลับลงมาอยู่ที่ สี่สิบแปด สตางค์ แล้วสวิงกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งที่ ห้าสิบหก สตางค์ ไม่ผ่านแนวต้าน ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถอยกลับมาที่ สี่สิบแปด สตางค์ เมื่อวานนี้วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาหุ้นก็ถอยกลับลงมา หลุดแนวรับ สี่สิบเอ็ด สตางค์ ลงมาต่ำสุดที่ สี่สิบ สตางค์ แต่ก็ดึงกลับขึ้นไป ปิดราคาที่ สี่สิบเอ็ด สตางค์ คาบลูกคาบดอกกับแนวรับนี้ ในสัปดาห์นี้ก็มีโอกาสที่จะหลุดลงไปทำราคานิวโลนะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น JPARK หุ้น JPARK ตั้งแต่เข้าตลาดหลักทรัพย์ ปรับตัวลงมาทำราคาฐานต่ำสุดในช่วงปัจจุบันอยู่ที่ราคา ห้าบาทห้าสิบห้า สตางค์ ส่วนแนวต้านด้านบนอยู่ที่ เก้าบาทห้าสิบ สตางค์ JPARK เคยทำราคาย่อลงมาเกือบหลุด ห้าบาทห้าสิบห้า สตางค์ แต่ก็ไม่ถึงกับหลุดลงมานะครับ แนวรับ ห้าบาทห้าสิบห้า สตางค์ ซึ่งเป็นฐานราคาด้านล่าง ก็ยังคงรับอยู่ จากนั้นหุ้น JPARK ก็เด้ง rebound แล้วก็ reversal กลับเป็นขาขึ้น ราคาหุ้นกำลังไปได้สวย กำลังขึ้นไปเล่นในโซน แปด บาท แต่ว่าเมื่อวานนี้ ราคาหุ้นวูบร่วงลงมาหลุดแนวรับสำคัญ แนวรับสำคัญก็อยู่ที่ เจ็ดบาทสิบห้า สตางค์ และ เจ็ดบาทสิบ สตางค์ ราคาหุ้นร่วงลงมาต่ำสุดอยู่ที่ หกบาทแปดสิบ สตางค์ แล้วดึงคืนกลับขึ้นไป ปิดราคาที่ เจ็ด บาท แนวโน้มแบบนี้หุ้น JPARK มีโอกาสลงมาทดสอบแนวรับที่สองนี่ แนวรับแรกหลุดลงไปแล้ว แนวรับที่สองอยู่ที่ หกบาทสี่สิบ สตางค์ ถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้น ก็มีหวังลงมาที่ ห้าบาทห้าสิบห้า สตางค์ ในช่วงนี้ยังเข้าไปรับไม่ได้เลยนะครับ ต้องรอสัญญาณซื้อก่อน หรือถ้าใครคิดว่าหุ้น JPARK จะมีโอกาสเติบโต จะถือไว้สำหรับกินยาวๆ ก็อาจจะแบ่งไม้ซื้อก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็เล่นตามสูตร ซื้อที่ Buy on Dip ราคา Buy on Dip ขณะนี้ก็อยู่ที่ หกบาทสี่สิบ สตางค์ ถ้าเห็นท่าไม่ดีก็สายเทรดเก็งกำไรก็ต้อง stop ออกมาก่อน แล้วก็มารอที่ ห้าบาทห้าสิบห้า สตางค์ ส่วนใครที่มีหุ้นอยู่แล้ว เมื่อวานนี้ก็ต้อง stop loss แต่ถ้า stop loss ไม่ทัน หรือไม่ได้ดูกราฟ ไม่ได้ดูสตรีมมิ่ง วันนี้ก็อาจจะตัดสินใจทำแผนกันดีๆนะครับ สำหรับหุ้นในขาลง หุ้นตัวถัดไปหุ้นมากุโระ เข้าตลาดแล้วก็ทำราคาสูงสุดที่ ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ เข้ามาด้วยราคา ไอ พี โอ สิบห้าบาทเก้าสิบ สตางค์ ในช่วงนี้ราคาหลุดร่วงลงมาถึง สิบสองบาทหกสิบ สตางค์ จากนั้นก็เด้ง rebound ลงมาพักแล้วก็กลับเป็นขาขึ้น ลงมาพักไม่หลุดราคา ไอ พี โอ เด้งขึ้นไปใหม่ ลงมาพักไม่หลุดโลเดิม แล้วเด้งขึ้น ราคากำลังไปได้สวย กำลังขึ้นไปในโซน ยี่สิบ บาท แต่แล้วเมื่อวานนี้ ราคาหุ้นเปิดที่ ยี่สิบ บาท สามสิบ สตางค์ แล้วทำไฮสูงสุดที่ ยี่สิบเอ็ด บาท สี่สิบ สตางค์ ก็ไม่คาดไม่ฝัน ราคาร่วงถอยลงมา หลุดแนวรับบริเวณ สิบแปด บาท สามสิบ สตางค์ ลงมาต่ำสุดที่ สิบเจ็ด บาท สามสิบ สตางค์ แล้วท้ายตลาดปิดราคาที่ สิบเจ็ด บาท เก้าสิบ สตางค์ ก็ถือว่ายังไม่เสียทรงนะครับ แนวรับในวันนี้อยู่ที่ สิบเจ็ด บาท แปดสิบ สตางค์ แนวรับถัดลงมา สิบเจ็ด บาท หกสิบ สตางค์ ถ้าหลุดบริเวณนี้ก็ยังมีแนวรับเป็นแนวรับหลังพิงฝาอยู่ที่ สิบหก บาท เหนือราคา ไอ พี โอ ไปหนึ่งช่อง ไอ พี โอ อยู่ที่ สิบห้า บาท เก้าสิบ สตางค์ ถ้าหลุดบริเวณนี้ก็จะถือว่าเปลี่ยนทิศทางเป็นขาลงอย่างจริงจัง เพื่อจะลงมาทำนิวโล ดีไม่ดีอาจจะต้องพึ่งความหวัง แนวรับสุดท้ายอยู่ที่ สิบสอง บาท หกสิบ สตางค์ ถ้าหลุด สิบสอง บาท หกสิบ สตางค์นี่ก็ถือว่า bye bye ไปได้เลยนะครับ หุ้นตัวสุดท้ายหุ้น ที เอช บริษัทตงหัวโฮลดิ้ง ตัวนี้ไม่ติดมาใน ทเวนตี้ Top Loss แต่ว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจในรอบปัจจุบัน ตงหัวทำราคาต่ำสุดไว้ที่ หกสิบเอ็ด สตางค์ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม จากนั้นเปลี่ยนทิศทางเป็นขาขึ้น ขึ้นไปทำไฮสูงสุดที่ หนึ่งบาท สิบเก้า สตางค์ ปัจจุบันก็หลุดแนวรับสำคัญลงไปแล้ว แนวรับสำคัญก็อยู่ที่ เก้าสิบ สตางค์ แนวรับที่สองอยู่ที่ แปดสิบเก้า สตางค์ ส่วนแนวรับสุดท้ายที่ไม่ควรจะหลุดก็คือ แปดสิบเจ็ด สตางค์ ซึ่งราคาหุ้นปัจจุบันก็อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด สตางค์พอดี ราคาบริเวณนี้อาจจะมีเด้งได้นะครับ แต่ก็อาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อ ใครถือหุ้นตัวนี้ไว้ก็ระมัดระวังกันด้วย ถ้าหลุด แปดสิบเจ็ด สตางค์ลงมาแล้วก็ควรจะ stop loss แต่ถ้าไม่หลุดแล้วมีโอกาสเด้งขึ้นไป ก็อาจจะเป็นการเด้งสั้น ถ้าย่อตัวแล้วไม่หลุด เก้าสิบ สตางค์ ก็อาจจะเปลี่ยนทิศทางกลับตัวเป็นขาขึ้นไปอีกหนึ่งรอบ ทุกอย่างไม่มีความแน่นอนนะครับ สถานการณ์แบบนี้ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อต้องตัดสินใจให้ดี วางแผนบริหารความเสี่ยงด้านล่างเอาไว้ ไม่ต้องห่วงว่าจะเด้งด้านบนนะครับ ถ้าหลุดแนวรับสำคัญต้อง stop loss ออกอย่างเดียว อย่าไปอะไรอาวรณ์กับมันนะครับ สำหรับในสัปดาห์นี้ราคาหุ้นก็ยังผันผวน มีโอกาสจะลงไปต่อเนื่อง สำหรับในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จและก็โชคดี สวัสดีครับ